สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับสำหรับวันนี้ลุงของเก่านะครับ ก็ พี่น้องผู้เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสาธุ วันนี้ ก็จะมาเล่ากันนะครับ ลุงของเก่าเล่าสู่ฟังพี่น้อง สำหรับวันนี้ วันที่หนึ่งนะครับ มิยอนะครับหกสาม ก็จะลงให้สองชุดไปเลยนะครับสำหรับออมสินแล้วก็หวยลาวนะครับพี่น้อง ก็ตัวเลขน่าจะเป็นก็มีประมาณนะครับ ก็จะลงให้นะครับ สำหรับวันนี้ ลุงของเก่านะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ ลุงลงให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมก็แล้วกัน นะครับพี่น้อง ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับ ขอให้พี่น้องจงโชคดีกันทุกทั่วหน้านะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับขอฝากกันไว้พี่น้อง ก็มากันที่ตัวเลขนะครับ ที่น่าจะเป็นนะครับ ลุงขอฝากเอาไว้ ให้เพื่อเป็นแนวทางวันที่หนึ่งมิยอหกสามนะครับ ก็เป็นฉลากออมสินนะครับและก็หวยลาวกันนะครับพี่น้องออกวันเดียวกันนะครับ ทั้งหวยรัฐบาลแล้วก็ หวยลาวนะครับและออมสินนะครับพี่น้อง ที่ลงลงให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่น้อง ก็เรื่องเล่านะครับจะเล่าสู่พี่น้อง ฟัง ก็ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับอยู่ที่ สามเจ็ดสี่นะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นสามตัวแตกหรือไม่ ฝากไว้นะครับที่สามหกเจ็ด ตัวเลขนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วกัน นะครับพี่น้องสามห้าเจ็ดนะครับ สามห้าเจ็ด เลขสามตัวแตกนะครับสำหรับสองตัว ตัวเลขที่น่าจะเป็นที่เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับ หกเจ็ดเจ็ดหก ห้าเจ็ดเจ็ดห้านะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปด ตัวเลขน่าจะตองก็เจ็ดเจ็ดนะครับสำหรับ วันที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับฉลากออมสิน ก็สูตรนะครับก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกนะครับ ขอฝากไว้ด้วย สำหรับสองตัวล่างนะครับเลขตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับที่ห้าสี่สี่ห้านะครับหกสี่สี่หก แปดสี่สี่แปดจะ เป็นไปได้หรือไม่นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้องในการรับชมนะครับ ลุงลงให้นะครับ เอฟ ซี ขอกันมา ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้นะครับกระดาษออมสินนะครับ ห้าปีนะครับสำหรับออมสินนะครับตัวเลขน่าจะเป็น ก็ขอฝากพี่น้องนะครับไว้ ในคลิปนี้นะครับ มากันที่หวยลาวนะครับตัวเลขน่าจะเป็น เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใช้ดุลพินิจของพี่น้องเอง ลุงของเก่านะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับ ทุกชนิดนะครับพี่น้องแล้วแต่ท่านนะครับ ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นสูตรก็คือสูตรนะครับ สำหรับตัวเลขทุกตัวนะครับ ก็น่าจะเป็นน่าจะมานะครับที่เจ็ดสามแปดนะครับ หวยลาวนะครับพี่น้องสามตัวแตกหรือไม่นะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นสามหกเจ็ดเจ็ดหกแปดนะครับ ก็มากันที่สองตัวแตกนะครับสองตัวบนล่างนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชม ก็มาที่สามแปดแปดสาม หกเจ็ดเจ็ดหก หกแปดแปดหกนะครับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นสำหรับงวดนี้ สำหรับหวยลาวนะครับ วันที่หนึ่งนะครับวันจันทร์นะครับหวยลาววันจันทร์ ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับ จ่อให้แล้วนะครับ สองชุดนะครับจ่อให้ที่บนที่สามแปดแปดสาม แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับล่างจ่อให้หกเจ็ดเจ็ดหก หกสามสามหกนะครับพี่น้อง ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกนะครับพี่น้อง คงไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่นะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมสำหรับคลิปนี้ ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ให้พี่น้องได้ นำไปใช้วิจารณญาณนะครับ ใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับไม่ปักหมุดให้นะครับหาซื้อกันเองนะครับ ลุงของเก่าไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับ ก็เวลาเพียงน้อยนิดนะครับ ใช้ ดูกันนะครับให้จบคลิปนะครับพี่น้องจะได้ทราบตัวเลขนะครับ ว่าตัวเลขที่น่าจะเป็นอยู่ประมาณไหน พี่น้องคงเข้าใจนะครับ ก็ใช้ดุลพินิจในการรับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกัน นะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตัวเจาะตัวเน้นให้แล้วนะครับพี่น้อง จะการันตีฟันธงได้ไหมสำหรับงวดนี้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ให้พี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามจงโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ด้วย สำหรับวันที่หนึ่งนะครับมิยอนะครับหกสาม มาที่สองชุดนะครับเป็นฉลากออมสินนะครับ ก็ มาที่หวยลาวกันด้วยนะครับพี่น้อง ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ลุงลงให้นะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถ้ามีประมาณ นี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วย ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับจะมีสองชุดนะครับที่ลงให้ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่ปักหมุดนะครับหาซื้อกันเองนะครับ ดูไม่ทันก็ย้อนนะครับย้อนคลิปดูนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับตัวเลขใกล้เคียงนะครับ ที่น่าจะเป็นนะครับสำหรับ วันที่หนึ่งมิยอนะครับสองชุดนะครับจัดให้ที่ ตัวเลขสูตรนะครับสูตรคำนวณนะครับ การคำนวณสูตรนะครับเป็น สถิติส่วนตัวนะครับ ไม่แนะแนวทางให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับสำหรับพี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ขอให้พี่น้องร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับ สำหรับวันที่หนึ่งมิยอนี้ ก็หวยรัฐบาลนะครับ แล้วก็ ออมสินนะครับหวยไทยนะครับ ก็มาที่ ตัวเลขนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ลุงของเก่าสามชัยนะครับพี่น้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มาติดตาม อย่าข้ามโฆษณานะครับ ติดตามไว้เพื่อไปกันต่อนะครับ สำหรับงวดนี้ก็ขอ ให้พี่น้องจงโชคดีนะครับ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกัน ในการรับชมนะครับพี่น้อง สูตรก็คือสูตรนะครับมีผิดมีถูกพี่น้องไม่ว่ากันนะครับ ตามกันไว้นะครับพี่น้องอยากได้ก็ add ไลน์เบอร์เข้ามานะครับที่ลุงของเก่านะครับ จะขอหมายเลขบัญชี ผ่านทำบุญเป็นสะพานบุญให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ พี่น้องลงให้แล้ว ก็ที่ add ไลน์เบอร์นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า สาม สาม หนึ่ง แปด แปดทุกคลิปจะมี ให้พี่น้องนะครับ add ไลน์กันได้นะครับผู้ ที่เข้ามารับชมขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ